ทำไมศาสตร์โหงวเฮ้งศาสตร์ปาจื่อถึงได้รับความสนใจจากองค์กรชั้นนำนักธุรกิจผู้บริหารในการดูคนดูดวงและวิเคราะห์โชคชะตา ถ้าคุณอยากรู้ซินแซจะมาไขความลับให้ฟัง เพราะศาสตร์โหงวเฮ้งเป็นศาสตร์เดียวที่อ่านคนจากใบหน้าได้ และความลับของคุณผ่านโชคชะตาจะถูกไขความลับออกมาด้วยวิชาโหงวเฮ้ง ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก เพราะชี่ปานเฉพาะบุคคลที่สถิตอยู่บนใบหน้าท่าน คือกุญแจสำคัญแห่งความสำเร็จ ดังนั้นวิชาโหงวเฮ้งจึงได้รับความสนใจจากหมู่นักธุรกิจ หนึ่ง สอง สาม สำหรับปาจื่อนั้นคือการวิเคราะห์พลังงานห้วงเวลาแห่งความสำเร็จผ่านปีเดือนวันยามที่ซ่อนอยู่ในวันเกิดคุณออกมาเป็นระบบห้าธาตุสิบสองนักษัตริย์เรียกว่ารหัสโชคชะตาแห่งชีวิต และที่สำคัญปาจื่อโหราศาสตร์จีนนั้นเป็นเพียงศาสตร์เดียวที่บอกได้ว่าพลังงานห้าธาตุจากวันเดือนปีเกิดคุณจะเจอถนนชีวิตสิบปีที่เท่าไหร่เป็นถนนชีวิตสิบปีแห่งความสำเร็จหรือเรียกว่าต้ายิ่ง เป็นปีทองแห่งโอกาสเป็นปีทองที่คุณจะเจอคนรักเป็นปีทองที่ธุรกิจการทำงานของคุณจะพบกับความมั่งคั่งหรือเป็นปีที่คุณจะเจอภาวะที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงประเมินความเสี่ยงเพื่อมาวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจดังนั้นวิชาโหงวเฮ้งปาจื่อโหราศาสตร์จีนจึงได้รับความนิยมในหมู่นักธุรกิจและนักธุรกิจส่วนใหญ่ก็ได้เข้ามาปรึกษากับซินแสด้วยสองวิชานี้ สำหรับหลายปีที่ผ่านมาที่ซินแสได้ออกสื่อทำนายเกี่ยวข้องกับดวงเมืองดวงการเงินดวงโลกดวงผู้นำซินแสก็ได้ใช้สองศาสตร์นี้ในการพยากรณ์ใช้โหราศาสตร์จีนที่เป็นจีนจริงๆแล้วใช้โหราศาสตร์จีนโบราณเพื่อให้คำปรึกษากับนักธุรกิจดังนั้นจากผลการทำนายที่คุณได้ติดตามนักธุรกิจผู้ที่มาปรึกษาจึงไว้วางใจให้ซินแส เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวข้องกับศาสตร์โหงวเฮ้งและด้านธุรกิจ โอ้ยแต่ละ จากในช่วงหลายปีที่ผ่านมาถ้าคุณติดตามในสื่อต่างๆที่ซินแสได้พยากรณ์ดวงเมืองดวงโลกดวงการเงินและเศรษฐกิจจะเห็นได้ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆอย่างที่เราเห็นกัน จากเหตุการณ์ตรงนี้จากผลงานการทำนายตรงนี้จากสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ซินแสได้รับโอกาสดีๆจากนักธุรกิจแฟนคลับหลายๆคนได้เข้ามาวิเคราะห์ได้เข้ามาปรึกษาในเรื่องของศาสตร์โหงวเฮ้งศาสตร์ปาจื่อเพื่อวางแผนธุรกิจชีวิตและโชคชะตา และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจในโหราศาสตร์จีนโหงวเฮ้งปาจื่อเพื่อการปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักและธุรกิจหรือศัลยกรรมคุณสามารถติดต่อซินแสได้ในทุกช่องทาง อย่าลืมนะคะว่า ความรักความสำเร็จและ หนึ่ง สอง สาม อย่าลืมนะคะกุญแจแห่งความสำเร็จความรักความมั่งคั่งมันซ่อนอยู่บนใบหน้าและรหัสโชคชะตาในตัวคุณ